กศน.ตำบลวังกระแจะ ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ สรุปผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการทั่วไป นายพูนศักดิ์ประเสริฐศรี ตำแหน่งครูกศน.ตำบลวังกระแจะ ตำบลวังกระแจะ แต่เดิมจะเป็นส่วนหนึ่งของตำบลลุ่มสุ่ม และมีการขยายเขตการปกครอง และตำบลมีขนาดใหญ่ขึ้น จึงแยกออกจากตำบลลุ่มสุ่ม ตำบลวังกระแจะมีที่มาดังนี้ คือแต่เดิมตำบลวังกระแจะไม่มีถนน ในการสัญจรไปมาภายในตำบลประชาชนใช้การเดินทางโดยเรือ จึงมีท่าเท้งที่ประชาชนใช้ประจำ ซึ่งบริเวณดังกล่าวมีต้นกระแจะจันทร์ขนาดใหญ่มาก ประกอบกับแม่น้ำบริเวณท่าเท้งมีความลึก ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าวัง และเมื่อแยกออกจากตำบลลุ่มสุ่ม จึงตั้งชื่อตำบลว่าตำบลวังกระแจะ ตำบลวังกระแจะตั้งอยู่ทิศตะวันออกของอำเภอไทรโยค ระยะห่างจากอำเภอไทรโยคประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ระยะทางห่างจากจังหวัดกาญจนบุรีประมาณ หกสิบ กิโลเมตร ทิศเหนือติดต่อกับตำบลไทรโยค ทิศใต้ติดต่อกับตำบลลุ่มสุ่ม ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลท่าเสา ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลไทรโยค ภูมิประเทศของตำบลวังกระแจะจะเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน มีที่ราบลุ่ม หุบเขา ราษฎรส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ และอุทยานแห่งชาติไทรโยค ส่วนมากพื้นที่ของตำบลวังกระแจะตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแควน้อย และพื้นที่บางส่วนของตำบลวังกระแจะเป็นที่ราบสูง ประกอบกับตลอดแนวฝั่งตะวันออกมีลักษณะเป็นภูเขาสูง กศน.ตำบลวังกระแจะในระยะแรกได้มีการขอใช้อาคารร้านค้าสวัสดิการชุมชน ติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจะ ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายธนวิทยาต้นสาลี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอไทรโยค ได้มอบหมายให้ครูกศน.ตำบลวังกระแจะ นายพูนศักดิ์ประเสริฐศรี ประสานทำหนังสือขอใช้อาคาร ตั้งอยู่บริเวณอาคารริมน้ำของวัดเขาพังเจริญผล หมู่ที่สาม บ้านเขาพัง ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์ความเมตตาจากพระครูนิโคทัศสุตคุณ เจ้าวาดวัดเขาพังเจริญผล อนุญาตให้ใช้พื้นที่ดังกล่าว เพื่อประโยชน์ของนักศึกษาและประชาชนในชุมชน จัดการเรียนการสอนให้กับประชาชนนักศึกษา จัดกิจกรรมให้กลุ่มเป้าหมาย ในพื้นที่ภายใต้การบริหารงานของนายธนวิทยาต้นสาลี ผอ.กศน.อำเภอไทรโยค ผู้บริหารนักพัฒนาโดยมี นายพูนศักดิ์ประเสริฐศรี ปฏิบัติหน้าที่ครูกศน.ตำบลวังกระแจะ กศน.ตำบลวังกระแจะเป็นหน่วยงานของการจัดการศึกษา มีการขับเคลื่อนการศึกษาตามนโยบายของสำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรี และกศน.อำเภอไทรโยค ให้ประชาชนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบข้อมูลเพื่อการบริหารการจัดการ ดีมิส สำหรับข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดีมิส ของกศน.ตำบลวังกระแจะ ได้มีการบันทึกข้อมูล แผนโครงการ และรายงานผลการปฏิบัติงาน ดีมิส ได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ได้มีการวางแผนและปฏิบัติตามแผนให้บรรลุประสงค์เป้าหมายได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ และมีการบันทึกรายงานผลได้อย่างถูกต้อง ตัวชี้วัดที่สามและสี่ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง และร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมายสำหรับการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ก็จะมีโครงการดังนี้ กลุ่มสนใจหลักสูตรไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการแปรรูปมะม่วงหาวมะนาวโห่ เป้าหมายตามแผน สาม คน ผลการดำเนินงานได้ สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละร้อย หลักสูตรการทำน้ำดื่มจากลูกสำรอง เป้าหมายตามแผน สาม คน ผลดำเนินงานได้ สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละร้อย หลักสูตรการทำปาท่องโก๋ เป้าหมายตามแผน สอง คน ผลดำเนินงานได้ สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละร้อย หลักสูตรการทำแหนมกระดูกอ่อน เป้าหมายตามแผน สอง คน ผลดำเนินงานได้ สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย หลักสูตรการทำโยเกิร์ตสด เป้าหมายตามแผน สอง คน ผลดำเนินงานได้ สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละร้อย หลักสูตรการทำแหนมกระดูกอ่อนหมูเก้า เป้าหมายตามแผน สอง คน ผลดำเนินงานได้ สิบ คน คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป้าหมายตามแผน ห้า คน ผลดำเนินงานได้ สิบหก คน คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตรเทคโนโลยีเพื่อชีวิตในยุค สี่จุดศูนย์ เป้าหมายตามแผน หก คน ผลดำเนินงานได้ สิบหก คน คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตรดิจิทัลลิเทอรัซี เป้าหมายตามแผน ยี่สิบห้า คน ผลดำเนินงานได้ ยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย การจัดกระบวนการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการอบรมให้ความรู้การทำเกษตรรูปแบบโคกหนองนาโมเดล เป้าหมายตามแผน สี่ คน ผลดำเนินงานได้ สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางจิตและสมองของผู้สูงอายุ ได้มีการดำเนินโครงการ เพื่อจัดดำเนินการให้มีการกิจกรรมผู้สูงอายุ โดยให้ความรู้เรื่องของการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ เป้าหมาย สอง คน ดำเนินงานได้ สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ห้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลวังกระแจะ ได้ให้บริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมพบกลุ่ม กิจกรรมอ่านออกเขียนได้ กิจกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตและใช้บริการหนังสือเพื่อการอ่านกศน.ตำบล ได้ให้บริการบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน หมู่ที่หนึ่ง บ้านเขาช้าง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน หมู่ที่ห้า บ้านหาดงิ้ว กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน หมู่ที่หก บ้านวังกระแจะ กิจกรรมโครงการอบรมให้ความรู้การทำเกษตรรูปแบบโคกหนองนาโมเดล กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรการทำโยเกิร์ตสด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆ กิจกรรมเผยแพร่พระบรมราโชวาท กิจกรรมหนึ่งครูหนึ่งการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หก จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลวังกระแจะ ได้จัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่จัดในกศน.ตำบล กิจกรรมการพบกลุ่ม กิจกรรมการอ่านออกเขียนได้ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กิจกรรมการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางจิตและสมองของผู้สูงอายุ หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรการทำปาท่องโก๋ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรการทำน้ำดื่มจากลูกสำรอง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรการทำแหนมกระดูกอ่อน กิจกรรมที่จัดในบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อบรมให้ความรู้การทำเกษตรรูปแบบโคกหนองนาโมเดล กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรการทำโยเกิร์ตสด ตัวชี้วัดที่ เจ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลวังกระแจะ ได้เข้าร่วมทำแผนพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ระดับตำบล ที่พื้นที่ในชุมชนต้นแบบ บ้านนายสมบัติสวัสดิผล หมู่ที่ หก บ้านวังกระแจะ ตำบลวังกระแจะ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ตัวชี้วัดที่ แปด จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับผิดชอบ งานตามนโยบายสำนักงานกศน หนึ่ง เจลแอลกอฮอล์ สอง โครงการล้านเมล็ดพันธุ์สู้โควิด สาม กศน.งามตาประชาชื่นใจ งานตามนโยบายสำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรี คลิปการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง จิตอาสา สมัครจิตอาสา ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ กิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ การทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ โครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน เข้าร่วมอบรมจิตอาสาสำนักงานกศน งานทะเบียน กศน.อำเภอไทรโยค เข้าแถวเคารพธงชาติหน้าเสาธงทุกวันจันทร์ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมตามกระบวนการจิตอาสา โครงการล้านพันกล้าสู้โควิด สองพันสิบเก้า และสมุนไพรพื้นบ้านต้านโควิด สองพันสิบเก้า ตัวชี้วัดที่ เก้า ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลงาน การปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ตำบลวังกระแจะเป็นชุมชนที่ทำการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ จึงได้มีการจัดทำการขยายพันธุ์พืช ไม้ผล เพื่อชุมชนอยู่ดีมีสุข เพื่อให้ประชาชนทั่วไป ใช้เป็นแหล่งค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม ใช้เป็นสถานที่ในการจัดการเรียนการสอน การฝึกอบรม ใช้เป็นสถานที่พบปะแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ ความคิดเห็น ใช้เป็นแหล่งสถานที่ศึกษาดูงาน ฝึกฝนอาชีพ และใช้เป็นสื่อเรียนรู้ สื่อประกอบการเรียนการสอนที่มีมิติมีชีวิตสำหรับนักศึกษาประชาชน และยังมีเว็บเพจกศน.ตำบลวังกระแจะสำหรับติดตามข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมต่างๆของกศน.ตำบลด้วยนะครับ ตำบลวังกระแจะ เป็นตำบลที่มีความรู้ ความสามัคคี ความร่วมมือ มีวัฒนธรรมประเพณีที่สวยงาม มีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง มีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย และก็คนในชุมชน ตำบลวังกระแจะ มีความน่ารัก มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน ผม นายบุญศักดิ์ประเสริฐศรี ครูกศน.ตำบลวังกระแจะ ขอขอบคุณครับ